สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผมมื้อนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเจาะฝาถังและเจาะก้นถังเพื่อจะเฮ็ดเตาเผาถ่านไร้ควันจะเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องไปรับชมกันเลยครับ ครับผมขั้นตอนที่หนึ่งก่อนที่เราจะเจาะฝาถังหรือว่าก้นถังเนาะครับเนาะเราจะต้องทำการประกอบท่อแก๊สและปล่องไฟนะครับหรือว่าใส่เตาของเรานั่นเองครับผมวิธีการประกอบก็ง่ายๆครับผมก็เบิ่งตามคลิปนี้ได้เลยครับ ส่วนประกอบท่อไฟและท่อแก๊สนะครับผมเขาจะใส่ท่อไฟขนาดสี่คูณสี่นิ้วความยาวหนึ่งเมตรครับแล้วก็ท่อแก๊สของเราก็ใส่ หนึ่งคูณหนึ่งนิ้ว ความยาวเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลักษณะก็จะออกมาดังภาพครับผม เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการเจาะฝาถังกันเลยครับ สำหรับถังท่านใดที่เคยบรรจุวัตถุไวไฟมานะครับเนาะให้เราทำการเปิดฝาถังออกก่อนนะครับค่อยเจาะครับผมเพื่อป้องกันการระเบิดนะครับเนาะ วิธีการมาหาจุดกึ่งกลาง เพื่อเราจะเจาะฝาถังและก้นถังนะครับ ให้เราเอาใส่เตาที่เราประกอบสำเร็จรูปนะครับมาวางบริเวณกึ่งกลางแล้วทำการเอาตลับเมตร วัดทั้งสี่ด้านให้เท่าๆกันครับผม ถ้าหากเป็นเหล็กสี่นิ้วนะครับผมเราจะทำการวัดออกมาจากเหล็กเรามาหาขอบ ขอบฝาด้านในนะครับประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตรครับผม เราจะวัดทั้งสี่ด้านให้เสมอกัน ถ้าเราทำการวัดในลักษณะนี้นะครับผมบ่ว่าจะเป็นเหล็กสามคูณสามนิ้วสี่คูณสี่นิ้วหรือว่าเป็นเหล็กกลมนะครับ ตรงที่เราเจาะนะครับก็จะเป็นจุดกึ่งกลางเราสามารถเอาไปปิด ได้ถูกจุดถูกตำแหน่งโดยที่บ่ผิดพลาดเลยครับ เมื่อเราทำการวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เราทำการมาร์กเพื่อจะทำการเจาะครับผม โดยที่บริเวณฝาถังเราจะเจาะแค่รูท่อไฟเท่านั้น ส่วนก้นถังเราก็จะเฮ็ดวิธีการเดียวกันครับผมโดยที่เราเอาปล่องไฟมาวางแล้ววัดหาจุดกึ่งกลางลักษณะเดียวกันเลยครับ แต่ว่าก้นถังเราจะทำการมาร์กสองจุดนะครับก็คือมาร์กทั้งปล่องไฟและท่อแก๊สเลยครับ เมื่อเราทำการมาร์กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ บริเวณรูปล่องไฟนะครับให้เราวัดเข้ามาในวงรอบด้านในข้างละหนึ่งเซนติเมตรครับ เพื่อเราจะงอขึ้นยึดติดกับปล่องไฟให้แน่นหนาครับ ลักษณะก็จะออกมาดังภาพเลยครับ สู่ขั้นตอนวิธีการเจาะถังได้เลยครับผมเราจะใส่ลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับใส่ใบตัดเหล็ก ใบตัดเหล็กนี่ควรจะเป็นใบบางๆนะครับเนาะถ้าเป็นใบเจียจะเป็นใบหนาๆนะครับให้เราใส่ใบบางๆเพื่อจะได้ตัดเหล็กครับ การตัดถังก็ตัดง่ายๆครับผมตัดเข้าง่ายๆแต่ว่าเราควรใส่ถุงมือแล้วก็แว่นตานะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าเศษเหล็กกระเด็นเข้าตาเข้ามือนะครับผมป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะครับเนาะ รูท่อไฟนะครับให้เราวัดเข้ามาหนึ่งเส้นแล้วก็ตัดที่วงรอบด้านในนะครับ แต่ว่าสำหรับรูท่อแก๊สเราสามารถตัดเสมอขอบได้เลยครับผม เมื่อทำการตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะลักษณะก็จะออกมาดังภาพเลยครับ เข้าสู่ขั้นตอนการงอเหล็กนะครับผมเราจะงอเหล็กทั้งสี่ด้านขึ้นมาเพื่อจะยึดติดกับ เหล็กปล่องไฟครับผม ถ้าเราเฮ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับจะเฮ็ดให้ถังของเรากับปล่องไฟยึดกันติดแน่นแข็งแรงแล้วก็มีความสนิทเฮ็ดให้เราเชื่อมง่ายครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการเจาะฝาถังและก้นถัง หากเรารู้หลักการและเทคนิคดีๆเราก็สามารถเฮ็ดงานได้ง่ายสะดวกเลยครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม